สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับนั่งดูวิวหน้ารถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้ารางเดียวสายสีเหลืองแห่งแรกและสายแรกของประเทศไทยนะครับสบายดีพอไหมไปนอนสุกทุกคนมาเนีบาสตีจะพาทุกคนามานาั่งชมวิวด้านหน้าของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาทุกคนจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่บรสาสตี พึ่งได้พบได้เจอคังแหลกพึ่งได้ขึ้นเป็นคังแหลกเลยนะพี่น้องอันกนากำลังจะมุงนะ่งหน้าไปที่สถานีลาดพร้าวนะทุกคนทางาาาน้ำปาสตีแมนสถานีลาดพร้าวเนาะซึ่งว่ามุมมองอข้างบนเนี่ยนะทุกคนมุมมองทางหัวรถไฟเนี่ยเป็นมุมมองที่แบบว่าค่อนข้างเห็นล่างอย่างชัดเจนเลยเนาะเป็นมุมมองที่แปลกใหม่เนาะสำหรับเฮาแบบว่านั่งรถไฟฟ้าปกติมันกะ เนมอบอเห็นเนาะเพราะว่ามีคนขับแต่ว่าโมโนเรลสายสีเหลืองเนี่ยมันบบมีคนขับมันก็เลยเป็นทีวางแล้วก็โล่งในส่วงของหัวรถไฟเนาะมันก็เลยแบบว่ามองเห็นแบบรอบๆทิศทางเลยเนาะก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ให้ความน่าสนใจเลยทีเดียวเาทุกคนโอ้สุดยอดเลยแต่ก็อาจจะมีความตื่นเต้นเล็กน้อยนอะทุกคน ถ้าเกิดว่ายืนคางๆางกระจกในซีเนมแบบว่าเห็นแบบโอ้ดิ่งเลยเนาะคน,นก็สิมาใส่บริการเต็มเลยทุกคนแบบคนแน่นเลยอ่ะซึ่งว่าเมือที่บอาสตาัไปีทายเนี่ยครับยังอ่าเพิ่อนยังเปิดใส่บริการฟรีอยู่นะทุกคนอย่าลืมจนถึงวันที่30มิีทุนหน้านะทุกคนนอนตามนั้น,นเนาะเพิ่อนให้เปิดใช้บริการฟรีนะทุกคน <S <S สำหรับข้อม คิดเห็นของบาสตีนะบาัสาตีมองว่ารถไฟฟ้าสา,ายสีเหลืองแห่งแหลกของเมืองไทยเป็นโมเดลเร็วลางเดียวทนะุกคนบาสตีมีความรู้สึกว่าเป็นรถไฟที่รู้สึกว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวแล้วก็ค่อคนข้างสมดุลพอสมควรนะทุกคนด้วยความที่ว่ามันเป็นลางเดียวนะมนันก็คือล่างขู่ในการที่เป็นล่างขูน่นี่มันก็อาจจะแน่นอนขนาดนิ่มกว่าล่างเดียวอยู่แล้วเนาะแต่ว่าล่างเดียวนี่ถทาแบบว่า ออกแบบมาบอดีเลยว่าเห็ดเห็ดมาแบบว่าบ่าคอยโอเคปันใดนี่มันก็จะกุกขักกุกขักกันอย่างประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าซ้ายนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเนาะกาปัจจุบันนี่เนาะทุกคนกาสามารถขึ้นจากสถานีหัวหมากเอ้ยบ่แม็นทวที่พี่น้องขึ้นจากสถานีสำโรงสามารถนั่งประหสถานีภาวนาได้เนาะทุกคน ก็คือแถบจะวิ่งทุกเส้นทางได้เลยนะทุกสถานีเปิดให้วิ่งให้ตดสจอบวิ่งได้แล้วนะทุกคนเลือแต่สถานีลาดพร้าวสถานีเดียวขณะที่ยังบริษัทเปิดให้บริการนะทุกคนเนื่องจากว่าอาจจะยังสมแสมบทบพัฒนแล้วหรือว่าตกแตง่งเทา็ดเดอเทดี้ยัวพัฒนแล้วอบพี่หรอกายาข้อเสอนส่วนพี่น้องฟังไทยฟังเราสุขุขุคนนาอกลับไปลง นั่งเบิ้งมนทุกคนอย่างไ้ทุกคนได้ลองนั่งเบื้องแบบหนึ่งคือหลกัลกๆเลยให้นั่งวิวหัวรถไฟน้มุมมองจากหัวรถไฟที่บางสัตีหนังน้องมาเซ็นเส้นทางรถไฟแบบเงยวเียดเลยแบบโอ้สุดลูกุตาเลยนะทุกคนแล้วก็เส้นมุมตึกขางซองข้างทาง,างล้วนะทุกคนแล้วก็อีกมุมหนึ่งคือเป็นมุมที่ยืนข้างๆกระจกแล้วก็ทายลงนะทุกคนว้ายบาดเสียวคือย,อยังนเนาะอ,อ่ะโอเคไปเบิ้งไปเบิ้งไปส้มนำการเลยทุกคน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็อยากจะ,กกะน,นําเสนอในอีกมุมมองหนึ่งทีอ่อยู่บนรางรถไฟนะครับหรือว่าอยูอ่บริเวณหน้าคนขับของรถไฟฟ้ามนเรลวสายสีเหลืองนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ซึ่งสถานีที่จะหยุดให้บริการก็คือสถานีตรงหน้าผมเองนะครับก็เป็นสถานี ภาวนาซึ่งวิ่งมาจากสถานีสำโรงถึงสถานีภาวนานะครับแต่ว่าอีกหนึ่งสถานีที่ยังไม่เปิดก็คือสถานีลาดพร้าวนะครับซึ่งยังไม่เปิดให้บริการนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดของรถขบวนนี้หรือว่าสายบริการสิ้นสุดตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ผู้คนในรถก็ถือว่าผู้คนให้ความสนใจอย่างล้นหลามเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นสายแรกแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็อยากจะมาทดลองนั่งอีกอย่างมันก็ <c oughs> ฟีะนะ <c oughs> อันนี้ก็เป็นสถานีภาวนานะครับเป็นสถานีสุดท้ายโ okay. อเคสำหรับวิวนี้ผมก็ขอขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้การรับชมมาถึงวินาทีนี้ ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเก่คาคำว่าสวัสดีครับ